คนคนนี้เจตนาเข้าหาคุณ เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาชอบคุณจริงๆ เขารู้สึกรักในตัวของคุณจริงๆ หรือเขาต้องการหวังผลประโยชน์ใดๆจากคุณลูกดวงนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่กันค่ะ มาดูกันว่าเจตนาที่คนคนนี้ต้องการที่จะเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณ เขาอยากได้อะไรจากคุณกันแน่ เขาอยากได้ตัวและหัวใจของคุณ หรือเขาแค่อยากได้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินหรือการ support จากคุณเฉยๆ เขาเจตนาจะทำอะไรกับคุณนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องแม่หมอลีโอ ลีโอ Magician Tarot ค่ะสำหรับท่านใดก็ตามที่เข้ามาครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และสำหรับคลิปนี้ถ้าคุณรู้สึกว่าคลิปนี้ยังไม่ใช่ energy ของคุณ ยังไม่ใช่พลังงานของคุณสามารถปัดคลิปนี้ทิ้งไปได้เลยค่ะ หรือสำหรับท่านใดนะคะที่อยากจะลองเช็คดวงส่วนตัว ซึ่งเป็นเรื่องราวของคุณจริง ๆ เป็นดวงของคุณจริง ๆ เป็นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดในการเช็คดวงตามหน้าจอตรงนี้เข้ามาได้เลย ตอนนี้คิวโทรนะคะ จะว่างตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนจนถึงนะคะ วันเสาร์ที่ 5 นี้นะคะ สะดวกเวลาไหนชอบเวลาไหนจองกับแอดมินได้เลย และสำหรับแบบพิมพ์จะได้รับคำทำนายใน 24 ชั่วโมงค่ะ มาดูกันนะคะ เจตนาที่เขาเข้ามา เขาต้องการอะไร The Star คุณอาจจะเป็นที่พักใจอะไรบางอย่างสำหรับเขานะคะเขาอาจจะมองแล้วนะคะ ตัวของคุณเนี่ยอาจจะเป็นที่พักใจ อาจจะเป็นความหวังใหม่ๆสำหรับตัวตนของเขา รวมไปถึงคุณอาจจะเป็นสเปคของเขาด้วยก็ได้นะคะ คุณลูกดวงอาจจะเป็นคนที่มีรูปร่างลักษณะดูดีนะ เป็นคนที่ตรงสเปคตรง type ของเขาคนนี้ และเขารู้สึกว่าคุณมีความโดดเด่นมากกว่าใครๆ King of Wands นะคะ ตัวของเขาแลดูแล้วเหมือนกับต้องการเข้ามาพิชิตใจคุณ ส่วนหนึ่งที่เขาชอบนะคะ อาจจะชอบการที่แบบคุณลูกดวงเป็นคนตรงไปตรงมาเราเป็นคนที่คิดยังไงเราพูดอย่างนั้น เราไม่เอาเปรียบใคร เราเป็นคนที่นะคะค่อนข้างรักในความยุติธรรม แล้วก็รักในเรื่องของความชัดเจนนะ ตัวของคุณอาจจะแลดูเป็นคนที่มีความเด็ดขาดนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ไม่ได้ลึกลับซับซ้อนมากด้วยสำหรับเขานะคะ อุ๊ย มันอาจจะเป็นจังหวะของโชคชะตาก็ได้นะ ที่ส่งให้เรากับเขาอะเหมือนมีแนวโน้มได้มาเจอ มาพบมาคุยกัน บางท่านเนี่ยอาจจะได้คุยกันโดยที่อาจจะเป็นรักทางไกลหรือเกิดจากโซเชียลมีเดีย สังเกตจากพลังงานของ The Wheel of Fortune นะคะ มันแปลว่าความรักความสัมพันธ์นี้คุณอาจจะกำลังดีลกับใครหรือคุยกับใครบางคน ซึ่งอาจจะเป็นพลังงานของชาวต่างชาติต่างประเทศ ต่างศาสนาต่างภาษา หรืออาจจะเป็นพลังงานของจักรวาลที่เบี่ยงให้คุณกับเขาได้มาเจอกันค่ะ ดังนั้นถามว่าเขามาคุยกับคุณทำไมนะคะ เขารู้สึกว่าเขาถูกโฉลกนะ คุณลูกดวงอาจจะมีความน่ารัก อาจจะเป็นสเปคของเขา เป็นอะไรบางอย่างที่เขาใฝ่ฝันถึง เขาชื่นชอบ เขารู้สึกอยากคุยด้วย อยากอยู่ใกล้ชิดนะคะ อยากเดินหน้าในการเปิดใจในการพูดคุยในการเข้าหานั่นเองค่ะ เขาก็เลยอาจจะเข้ามาในความสัมพันธ์นี้นะคะ ไหนมาดูซิว่าเขาจะ take action อย่างไรต่อไปนะ สองเหรียญนะคะ เขาจะพยายามปรับตัวให้เข้ากันกับคุณนะคะ หรืออาจจะมีการปรับตัวปรับใจปรับนิสัยใจคอของเรากับเขาให้สามารถเข้ากันได้ซึ่งกันและกันนะคะ โดยที่เขามองว่าตัวของคุณกับเขาก็อาจจะยังไม่รู้จักกันดีพอ ยังไม่ได้สามารถเชื่อใจกันได้อย่างสนิทใจ มันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เขายังไม่รู้เกี่ยวกับตัวตนของคุณนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบ give and take นะคะ เขาก็อยากเข้ามาเป็นคนที่ขอโอกาสจากคุณมาดูแลคุณ ในขณะที่ตัวของคุณลูกดวงเองก็มองว่าถ้าเขามาเข้ามาด้วยจิตใจที่เป็นมิตรไมตรี ตัวของคุณเองก็พร้อมที่จะให้ความรู้สึกดีๆกลับไปเช่นกัน บางท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณกับเขาเนี่ย อาจจะเป็นรักต่างวัยนะคะนะคุณอาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าเขาเขาเด็กกว่า หรืออาจจะเป็นเขาคนนั้นที่โตกว่าคุณมีสภาวะของความเป็นผู้ใหญ่มากกว่าคุณ และในขณะเดียวกันคุณลูกดวงอาจจะเป็นคนที่มีอายุน้อยกว่าเขาก็ได้นะคะสำหรับคนที่เปิดมาเจอไพ่กองนี้แล้วคลิปนี้อาจจะตรงกับคุณนะคะ คนที่คุณคุยอยู่ดิวอยู่หรือรวมไปถึงพลังงานของคุณ อาจจะต้องเป็นพลังงานของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ชาวราศีธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ชาวราศีธาตุดินพฤษภกันมังกร ชาวราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ชาวราศีตุลนะคะ แบบนี้เป็นต้นนะ อันนี้มองว่าเขารู้สึกว่าเขาอยากเข้ามาดูแลนะ แล้วก็มีอะไรอีกหลาย ๆ อย่างที่เขายังไม่เข้าใจ ยังไม่รู้จักกับคุณมากพอ เขาต้องการให้คุณเปิดใจให้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะเข้าหาคุณมากขึ้นกว่าเดิมนะ บางท่านจะมีการนัดเจอกันด้วยนะคะ ได้พลังงานของนะคะ Knight of Swords เหมือนเขาจะเป็นฝ่ายที่เข้าหาคุณมากขึ้น คนคนนี้อาจจะไม่ได้โรแมนติกเวอร์หวานฉ่ำนะ จะเป็นคนที่อาจจะตรงไปตรงมาคิดยังไงก็พูดอย่างนั้น บางครั้งอาจจะมีอารมณ์ฉุนเฉียวมีความโกรธบ้าง ขอให้คุณจงเข้าอกเข้าใจเขานิดหนึ่งนะคะ Queen of Wands นะคะ แม่หมอมองว่าความสัมพันธ์นี้มันสามารถเข้ากันได้นะ คุณกับเขามีความเสมอกันด้วยธาตุนะคะ เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีสภาวะของความเป็นผู้ใหญ่หรือมีความเป็นผู้นำ มีความคิดที่ค่อนข้างโต ในขณะเดียวกันตัวของคุณลูกดวงเองก็อาจจะเป็นคนที่ก็มองหาใครบางคน ที่จะเข้ามาทำให้ไฟในร่างกายของคุณมันลุกโชนทำให้คุณรู้สึกขยันอยากขึ้นมาเป็นคนที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็เมื่อเขาได้ให้สิ่งที่ดีกับคุณมันเหมือนคุณเองก็พร้อมที่จะแบบเดินหน้าจริงจังต่อไปในความสัมพันธ์นี้เช่นกันนะคะ ดังนั้นถามว่าคนคนนี้เจตนาเข้ามาทำไมใช่ไหมเหมือนมันเป็นเจตนาที่เขารู้สึกว่าคุณมีอะไรบางอย่างที่เขารู้สึกถูกใจ แล้วเขาก็ตัดสินใจแล้วว่า ฉันอยากจะลองหน้าแบบลองเดินหน้าดูสักครั้งหนึ่งในความสัมพันธ์นี้ เรากับเขายังมีอะไรที่แตกต่างกัน ไม่เหมือนกัน แล้วก็อาจจะยังไม่เข้าใจ แต่เขาก็ยังอยากที่จะลองขอโอกาสคุณดูอีกสักครั้งนะคะ นี่ก็คือพลังงานในวันนี้นั่นเองนะ มาดูกันนะคะ ถ้าคุณลูกดวงไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ไพ่ใบชาอยากจะบอกว่าอะไรนะ Victory is some inventor นะคะ เขาบอกว่านะชัยชนะหรือโอกาสดีๆ สิ่งดีๆกำลังรอคอยคุณอยู่ค่ะนะมันมีโอกาสที่ความสัมพันธ์นี้เดินหน้าต่อไป แล้วอาจจะประสบความสำเร็จหรือเดินหน้าได้อย่างแท้จริงนะคะ Ears นะคะ good news นะคุณจะได้รับข่าวดีจากความสัมพันธ์นี้ หรืออะไรบางอย่างที่คุณรอฟังข่าวดีสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ Target นะคะ a goal oriented person นะคะ มันเหมือนคนคนนี้เขามีเป้าหมายเป็นคุณน่ะเขาปักธงเลยนะว่าอยากให้มันเป็นเราที่อยู่ในความสัมพันธ์นี้ต่อไปที่เดินหน้าต่อไปนะคะแล้วก็อาจจะเป็นตัวของคุณลูกดวงเองที่ปักธงไปเลยว่า ฉันเองก็อยากได้คนคนนี้เช่นกันนะคะ older man นะคะ dealing a relationship with an older man นะคะเขาบอกว่า คนที่คุณคุยอยู่อาจจะเป็นคนที่มีอายุเยอะกว่าแก่กว่าเป็นชายที่สูงวัยกว่าคุณ หรือคุณอาจจะได้เจอกับชายสูงวัยที่อาจจะเข้ามาเร็วๆนี้นะคะ อย่างเช่นอาจจะเป็นเพื่อนของเขาเป็นคุณพ่อของเขา หรืออาจจะเป็นคนที่ดูคลิปนี้อาจจะเป็นคุณผู้หญิงที่ได้เจอกับคนที่อายุมากกว่าคุณแบบนี้ เป็นต้นก็ได้ค่ะ อือฮึ Pay attention to your work นะคะไพ่เตือนว่าอย่าลืมที่จะเต็มที่แล้วก็จริงจังเกี่ยวกับงานของคุณหรือเป้าหมายของคุณด้วยนะ และใบสุดท้ายนะคะ Camel preserve and you will overcome problem นะคะ ขอให้คุณจงอดทนนะคะ หรือพยายามขยันขันแข็งต่อไปนะคะ แล้วคุณจะสามารถผ่านอุปสรรคหรือเรื่องราวต่างๆ สิ่งต่างๆ นี้ไปได้ค่ะ ดังนั้นจึงมองว่าความรักครั้งนี้อาจจะมีอุปสรรคบ้าง อาจจะไกลกันบ้าง ไม่เข้าใจกันบ้าง หรือมีปัญหาอะไรบางอย่าง แต่ขอให้คุณจงอดทน และคุณจะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคเหล่านี้ไปค่ะ นี่คือพลังงานของคนที่เปิดมาเจอไพ่กองนี้นะคะ และดูเขาถูกใจคุณ และเขาก็รู้สึกว่าตั้งเป้าอยากจะมีคุณอยู่ในอนาคตค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าพลังงานนี้ใช่ สามารถพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายเข้ามา รับพลังงานนี้ไปเป็นของคุณลูกดวงได้เลยนะคะ หรือสำหรับท่านใดอยากเจาะดวงลึกๆ เพิ่มเติมมากขึ้น ในตอนนี้เขากำลังวางแผนในการมีเราอยู่ในขั้นไหน อยากจริงจังจริง ๆ หรือเปล่า อยากไปต่อไหมและรู้สึกอย่างไรนะคะ สอบถามรายละเอียดตรงนี้เพิ่มเติมเข้ามาได้เลย เราจะมีแอดมินคอยให้บริการอยู่นะคะ สะดวกคุยกับแม่หมอในช่วงเวลาใดแจ้งได้เลยนะคะ เราจะมีคิวในวันถัดไปไม่มีคิวด่วน ไม่มีคิวรีบนะคะ แล้ววันนี้เต็มแล้วนะ ต้องรอนิดนึงสำหรับคิวพิมพ์จะได้รับคำทำนายใน 24 ชั่วโมง หรือปกติแม่หมอตอบเร็วกว่านั้นมากนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ สามารถส่งรูปคนรักของคุณมาได้ พร้อมพิมพ์สถานการณ์ด้วยนะคะ ในตอนนี้คุยกันได้กี่เดือนแล้วเป็นยังไงนะคะ คุณรู้สึกอะไรหรือคุณสงสัยตรงไหน พิมพ์เล่า detail เบื้องต้นได้ค่ะ ถ้าตรงไหนที่แม่หมอเจาะลึกได้แม่หมอจะเปิดไพ่ขยายให้นะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ